ครับสวัสดี ยอไม่ได้เลยผักตบ มีแต่พานสามารถครับพานสามารถ พานสามารถเขายกอยู่ ยกได้ เข้าดีมากเอา ลมแรงด้วยครับวันนี้ลมแรงลมตีผักตบเข้ามาเต็มเลยนะคนเนี่ย นะคนนี่โอ้นี่เต็มเลยนี่มีช่องเดียวนี่ครับนี่ ช่องว่างช่องเดียวนี่ มาลุ้นกันมาลุ้นกันครับนะคน ลมก็แรงจัด ยกได้ตรงที่เดียวนี่นะคนนี่ ตึมตึม ตึมตึมนั่นไงตะเพียนตะเพียนตัวสวย คางดำหัวเสียบคาอยู่ นี่ เรียบร้อยมาอีกหนึ่งแต้ม ยกไม่ได้เนี่ยมันเต็มแล้วนะ
จมอยู่คนเดียวนี่แน่
มีแต่ผักตบนะยกไม่ได้เลยอ่ะ
แหมพอได้แค่พอได้แค่
นี่ เต็มเลยครับนะนะคนน่ะ ยอผืนโน้นลงไม่ได้เลยเนี่ย
เต็มเลย เรานี่แหละเอาคนเดียวช่วยเขาบาปปลาหมอฟันดำหน่อย
หายไปแล้วเรือโน่นวิ่งไปวิ่งมาหายไปอีกแล้ว
เอาเรือกลับมาแล้ว
หายไปแล้วตัดคลองเล็กกันดิ โน่นไปทำปลาแล้วโน่นนะคนนี่ ลมแรงด้วยนะคนนี่ ลมมันตีมาทางนี้ตีมาทางเราพอดีเลยเนี่ยมันเข้ามาเต็มใต้สะพานเลย ยกไม่ได้เลย ยกไม่ได้นี่เอามานี่ก็ยกไม่ได้นี่ ก็มีแต่ตาสามารถยก
นี่มาตอนนี้ตีเข้ามาแค่เนี่ย
อืม ก็ตีวนไปวนมาอย่างนี่แหละ นั่นนั่นเฮ้ยของแท้ของแท้อีกแล้วอีกแล้วเอ้ยสองแต้มคางดำด้วย
เอาปะเนี่ย
อืม
เอาได้ไงให้มันเต็มเลยจะได้กลับ
อืม
เออ
ไงสองแต้มสองแต้มพี่น้อง อืม เอาเอา เอามาอีกตัวหนึ่งหัวเสียบคาแล้วมั้งอ่ะ หัวเสียบคาแล้ว ไม่ออกอีกไม่ออกอีก โอ้ย ไม่ออก เอาลงไป เอาลงไปไหม น้องวะ เออ มาทางนี้มาทางนี้นี่ มาทางนี้มาทางนี้ อ่า อืมอืมเอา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  เอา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  อืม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  เขาได้ของใหญ่แล้วนะ
ฮะ
เขาได้ของใหญ่ด้วยนะ
ได้มาอะไรไป
โอ้ย
ได้ใหญ่ไปเหรอ
เออ เออ อืม
เหรอแล้วพี่ เรื่องเนี่ยเขาไม่ปล่อยบอ
ไอ้หวายตกนั้นไม่ติดนะเอาเป็นตกแม่ง
แข็งแท้ เออ
หายไปเลย
หายแล้วหายแล้ว
โอ้ใช่กอนนั้นมาอีกไม่ต้องพูดถึงแล้วมาหมดแน่
มันไม่มาก่อนนั้นมันติดอยู่นั่นแหละติดแล้วแต่ตัวนี้ดิดิ มันวนมาแล้วมันวนมาแล้ว อืม
ถ้าเกาะนี้มาเลย
เอา บึ้มบึ้ม บึ้มบึ้ม ตึมตึม
เงียบ
โอ้นี่มาขยับมานี่นี่ขยับมาอีก เอ้ยเวลาเราถ่ายนี้ไม่ขึ้นเลย
พรุ่งนี้นะผัก ผักตบนั้นไม่มีที่วางให้เขาบอกแล้วเนี่ย
อืม นี่
ถ้าแต่เรื่องที่วาง ให้
โอ้ยลมแรงมากดูผักตบเต็มเลยนะคนนี่ โอ้ไม่มีที่ลงไม่มีที่อะไรเลยสักอย่าง เราก็ยกไม่ได้นะนะคน ดูดิแน่นจัด แน่นเปี้ยเลยดูดิ โอ้ยยอเราอยู่ตรงโน้นนะนะคนนั้น
ตอนนี้ต้องจะพี่
รอยอเราก็อยู่ตรงโน้นนะนะ อืม แล้วใครจะไปบอกได้ตัวเองมาตั้งแต่ตีห้านู่นน่ะใครจะมาตื่นมาดูผักตบให้ล่ะ
เออ
เออ
มาตีห้า
เออมาตีห้าใครจะตื่นมาตีห้ามาดูผักตบให้แล้วโทรไปบอกเออนะ
โอ้ ตื่น ตื่นมั่งนี่ตีห้า
โอ้ยเอา
ตื่นตีสี่
ตึมตึม
เอาล่างตีห้า
ก็ตื่นตีสี่ครึ่ง
นั่นไง มาอีกแต้ม
พี่
เออ
โอ้ย
ตีสามตีสี่ยังไปได้เนาะมาดูที่
ไปแล้วไปสองทุ่มเลย
เออมาดูที่ยกยอตีสี่ครึ่งหรืออะไรอะไรว่างั้นนะ
อืม อื ม
อะไรเดี๋ยวหล่น
ตามองไม่เห็น
อืม
เข้าเข้าเข้า
เอาเอาเก็บไปเก็บไปทีละแต้มสองแต้มก็ว่าไป แก้วแก้วแก้ว พอได้ลุ้นพอได้ลุ้นนะคน มันไม่ใช่อะไรนะเขาทำจะเต็มถุงอยู่แล้วนะ เออ อยู่ในกล่องก็จะเต็มกล่องแล้วนะคนนะ
เปิดเปิดกล้องถ่ายเลย
เออ ยัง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 ไว้ส่งผลงานทีหลังนน
ดูหัวดูหัวดูหัว
โอ้โหเอาไปแล้วหัวหัวปลาไปทิ้งแล้ว นี่ ทำก็จะเต็มถุงแล้วนะคนในกล่องก็จะเต็มแล้ว อยากให้ดูเชิบๆก่อนนี่ จะเต็มแล้วนะ หัวมันเลอะเลยนั่นเนี่ยเห็นไหม นี่จะไซส์งามๆนะอยู่ในนี่ในนี่คือไซส์ใหญ่ๆโบๆนะ
เต็มที่บ้านว่าไม่ทิ้งนะหัวเนี่ย
นี่
เอาไปทำปลาร้านะเนี่ย ทำปลาร้าทำน้ำปลา
ตึมตึม
กระปุกไม่มีใส่แล้ว
ตึมตึม ไม่มีเลยเปิดนี้อะไร
แรง
เปิดนี้ไม่มีเลยนู่น เรือหายไปแล้ว แค่นี้แหละ ตัดแค่นี้แหละหาคนนี่ ไปไหนล่ะไปเอายอมมายกเหรอ
นอนแล้วยังไม่นอนแล้วเมื่อคืน
หรือว่าไปเอายอมมายก
เมื่อคืนยังไม่นอนเลย
พี่ก็ เดี๋ยวพี่ไปเก็บ้ให้เดี๋ยวพี่ไปเก็บ
โอ เลี้ยงหางเพิ่งจะเสร็จเนี่ย
นี่
นะ
ยอดสุดยอดครับนะคนนี่ เอา
เออค่อยๆนอนไป
เดี๋ยวออกมาทำแล้ว
ป๋าที่แรกป๋า
ยัง
นี่มันที่แรกหนึ่งมันก็ได้
เออปล่อยมันเถอะ มันตามสเต็ปจ้ะ
ผักตบเยอะจัดเยอะจัด ผักตบ
พวกตะข่ายไปที่โลกเลยพวกเวลากำลังตักผักตบมันมาเต็ม
เยอะจัดเยอะจัดตอนนี้เยอะจัดครับ ไอ้เนี้ยไอ้เนี้ย นี่ ทำไปแล้ว
เดินดูป๋า
ทำปลาเสร็จก็ไปยกแล้วทีนี้ ทำปลาเสร็จก็ไปยกแล้วครับ ทำปลาเสร็จก็ไปยก ตึมตึม มีอยู่หนึ่งแต้มนี่เอาหลุดไปแล้ว ตกน้ำไปแล้วตกน้ำไปแล้ว อืมนะคน
เอ๋เลย
เต็มเต็มเต็ม อันเนี้ยอันเนี้ยเลยวันนี้ลมแรงครับลมแรงลมมันตีเข้ามานี่ครับนะ ลมมันตีเข้ามาใต้สะพานนี่ ลมมันตีมาฝั่งนี้เลย ลมแรงแต่มันตีเข้ามามันก็เลยเอาผักตบเข้ามานี่ เต็มอันเนี้ยเราไม่มีที่ลงนนยอเราอยู่นน ไม่มีที่ลง
บอกเอ็มซีมันเอามาเอาผักตบไปเรียก
วันนี้ก็กลับไปนอนแล้วครับ เดี๋ยวก็กลับไปนอนแล้ว ไม่มีที่ลงแล้วเลย เอา
บอกเอ็มซีมันมาเอาผักตบไปเรียกปล่อยหน้าปล่อย
เยอะจัดเยอะจัด โอ้ยเสียงเสียงลม ลมแรงจัดครับวันนี้ลมแรง ไหนวันลมแรงๆนี่ปลาก็ เข้าดีอยู่แต่มันไม่มีที่ลงแค่นั้นแหละนะคน บรรยากาศ ยอดครับ ของใหญ่ครับของใหญ่ครับอยู่นี่ หอมสินหอมสินครับ ยอดสุดยอดเอามาลุ้นมาลุ้น ลุ้นนำกันลุ้นนำกันพี่น้อง ฟังแต่เสียงลมโอ้ยตึมตึม ตึมตึม เอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหปลานิลใหญ่ของใหญ่ของใหญ่นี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 ่เป็นไงสองแต้มของใหญ่มาอีกแล้วโอ้โห ของใหญ่มาอีกแล้ว คน โพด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 พี่น้อง คัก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 
โอ้
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหมานขนาดพี่น้อง
หานหาน ก็ได้ปนน้ำเขาแน่แต่ละแต่ละเว้น
เอ้ยห่วน โอ
โอ้
ยห่วน้เนาะ
เมื่อใดก็ให้กินแต่ปลาเกลือเนาะ
เอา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 
ปลาปูเอ้ยขอจะเสียหาที่โตพอแล้วมื้อนี้
เอาเอา ห่วน หวานเจี๊ยบดีๆอ้าของใหญ่ไปอีกแล้วพี่น้องอืม
ขอจะเสียหาที่โตก็พอแล้วมื้อนี้
อ่านี่สองแต้มงามๆ
เดี๋ยวก็ให้แต่ลูกแต่หลานกินปลาเค็มหลาย
โอ้ย
นี่เป็นโรคไต
บอกคือน้องว่านก็เต็มถังพี่น้องเอ้ย
เต็มถังได้ยังบ่ได้มันบ่คุ้มค่าน้ำมันรถเลยหรอกพี่น้องเอ้ย มันรถแพงเลย
เลย โอ้ยเสียงลมไหมพี่น้องแห้งคักแห้งคักแห้งแนวนี่ เก็บปลานี่พี่น้องคักจวดจัดจวดจัดรึบ เป็นจังไหน โอ้ฝีมือดีคนเฮ็ดปลานี่ เฮียจัดจัดจัดเลยพี่น้อง เป็นจังไดนี่นี่นี่ จวดจัดจวดจัดเลยเฮ้ย
เดี๋ยวกระดูกของบัดกันเดี๋ยวก็หาว่าเป็นปลาไอ้ ปลาไอ้
โอ้ยลมไหม
ตะโกย
ลมโพดลมโพดพี่น้องเอ้ยลมคักลมเนี่ย
เดี๋ยวกระดูกของบัดก็ย่านเขาว่าเป็นปลาตะโก
อืม อืม เอา
โอ้ยจะม้อยจะม้อย
อ่าเสียงลมไหม เฮ้ยลมแห้งคักแห้งแน่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้วือวือเลยพี่น้องอ้าเอาในวันที่ลมแรงนี่แรงนี่ หมานบ่เปิดนี่
โอ
เงียบกิ๊บ
้
โอ้ยเงียบกิ๊บเลยพี่น้องเงียบกิ๊บเลย เอา เฮ็ดปลาอีกวันนี้สเต็ปสเต็ปของเขาสเต็ปของพรานสามารถก็คือทำปลาหนึ่งตัวแล้วก็มายก <laughs> นี่แหละ เอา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  มันหมดแล้วตัวน้อยนั่นมันยกเอา เออตัวน้อยมันไม่มีแล้วมันเหลือแต่ตัวใหญ่หันน่ะ
ผู้ใหญ่ก็ไปเฮ็ดปลากลม
เอา
เฮ็ดปลาไปเฮ็ดปลากลม
รุ่น มาลุ้นมาลุ้นพี่น้อง
เอาหัวมันไปเฮ็ดปลา
โอ้ยลมแห้งคักแห้งแน่พี่น้องบึ้มบึ้ม บึ้มบึ้ม บ่มีเลยพี่น้อง เออ เอาลมแห้งโพดมาส่งผลงานเนี่ยเปิดเปิด เปิดพี่น้องเบิ่งเบิ่งเนี่ย ส่งผลงานก่อนนะคนลมแรงเนอะ
ได้ขายพี่ขายน้องเพิ่นนี่ล่ะ
ลมแห้งเกินลมแห้งเกินพี่น้อง
ถ้าเพิ่นกินแต่ตัวละโลสองโลเนาะน้องก็กินได้ปลาน้อยๆ
เฮ็ดเฮ็ดอันโอ้นี่บักใหญ่ๆสองตัวนี่พี่น้องนี่หนึ่งตัว สองตัวนี่บักนี่แห้งงามงามงามพุ่น โอ้ยเกล็ดเขียวมันลืมพี่น้องพุ่นปลาตะเพียนก็งามงามพี่น้อง นี่ คัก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 แจ๋วว่าแจ๋วว่าพี่น้อง
ใหญ่เฮาน้อยเพิ่นเนาะ
อยู่ในถุงอีกว่าแห้งนี่คือเฮ้ยคั่วแล้วอี
ใหญ่เฮาน้อยเพิ่น
เอาคั่วแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นจังไดคนหมาน เฮ็ดจังไดกับหมานว่านี่เต็มถังพี่น้องมื้อนี้ก็สิเต็มถังอีกแล้ว
เที่ยงแล้วก็ถัง
โอ้ย ถ้าว่าไอ้มาคั่วนี่เต็มถังแล้วพี่น้องอันนั้นมันใส่ใหญ่นั่น ข้างในใส่ใหญ่ โอ้ยลมแห้งครับแห้งเนี่ย ครับนะคน ไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับลมแรงลมแรงลมแห้งลมแห้งอีหลีพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย